สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ Facebook นะคะ วันนี้หญิงมีข่าวมาฝากประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะคะ ก็คือจะมาบอกว่าวันศุกร์นี้นะคุณหมอจะเดินทางมาที่คลินิก Renovia นะคะ ที่อุบลราชธานีนะคะอาอยู่ในของส่วนของมหาวิทยาลัยนะคะ UMT หรือว่าโปลีนะคะ ก็เพื่อนๆหรือว่าท่านใดนะคะที่สนใจเกี่ยวกับการ อ่าปรึกษาผิวหน้านะคะ ดูแลผิวหน้าด้วยนวัตกรรมใหม่ Soft Laser นะคะ หรือว่าให้คุณหมอลอง consult ผิวหน้าดูนะคะ ว่าเราควรจะเริ่มต้นในการดูแลรักษายังไงนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับการศัลยกรรมนะคะ โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดนะคะ ตรงนี้เจ็บตัว ไม่เจ็บตัวนะคะ ตรงนี้จะเจ็บตัวน้อย แล้วก็เห็นผลได้ชัดเจนด้วยนะคะ ยังไงก็ลองเดินทางมาปรึกษากับท่านได้นะคะ ท่านจะอยู่ตั้งแต่ เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็นนะคะ แล้วก็หญิงก็จะอยู่ในส่วนวันนั้นก็จะได้เจอหญิงด้วยนะคะ ก็จะประชาสัมพันธ์ในเรื่องของ อ่าราคาคอร์สโปรโมชั่นต่างๆด้วยนะคะยังไงก็อยากให้เพื่อนๆที่สนใจหรือว่าบุคคลใดก็ตามนะคะ ลองเข้าไปสอบถาม โปรโมชั่นกันได้นะคะ